การออกมาเดินเล่นกับสัตว์เลี้ยงนี่มันสนุกจริงๆเลย เราสามารถวิ่งแข่งกันแล้วก็โยนขึ้นไปแบบนี้ได้ เป็นวันที่สนุกและน่าจดจำมากๆ อยากไปเดินเล่นเหรอไปเลยเพื่อนรัก โอ้ดูเหมือนเรามีปัญหาแน่ๆ เป็นวันที่อากาศดีจริงๆ โอ้ นี่มันน่าขยะแขยง กลิ่นเหมือนพันผิดกฎหมายอย่าขยับนะนายถูกจับแล้วไอ้หนุ่มกุญแจมืออยู่นี่ จับเลย คนร้ายต้องถูกจับ ยินดีต้อนรับสู่ห้องขัง ขอโทษครับเราไม่ตั้งใจอะ คุกนี้จะทำให้นายเป็นคนดีขึ้น ใจร้ายอะ ฉันจะไม่ได้เจอเพื่อนรักของฉันอีกต่อไป ฉันคิดถึงแกจริงๆได้เล่นด้วยกันมาสนุกแค่ไหน มองเข้าไปในดวงตาที่น่ารักของแก เอาล่ะหยุด ฉันต้องตั้งสติ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ หน้าต่าง นั่นแหละไอเดีย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ไม่มีใครเลย โอ๊ย เจ็บจัง แค่นี้ยังเดือดร้อนไม่พอขายังเจ็บด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกระดาษนี่ ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้อะฉันจะวาดสัตว์เลี้ยงของฉัน พร้อมกับข้อความที่บอกว่า ถ้าใครเอามันมาได้จะได้รางวัลไป บินออกไปเลย โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย ใครทิ้งขยะ นั่นมันจดหมายของฉันเอง ฉันจะจ่ายเงินให้เธอถ้าเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ฉันน่ะ เยี่ยมงั้นฉันช่วยนายเอง หยุดก่อน มีสัตว์เลี้ยงมาหรือเปล่า เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะ ไม่มีทางฉันเป็นหมอ ฉันมีแต่ยาติดตัวมา ให้ฉันตรวจสอบมันก่อน
Okay.
มาดูกัน เทอร์โมมิเตอร์มันใหญ่มากเลย แล้วอยากรับเข็มฉีดยาสักเข็มไหมล่ะ ถอดกางเกงออกมาเลย เธอทำอะไรนะ พอแล้ว เอากล่องปฐมพยาบาลของเธอไปแล้วเก็บเข็มฉีดยาไปด้วยนะ เข้าไปได้ คนไข้ของเธออยู่ที่นี่ ดูเหมือนเขาไม่ต้องการหมอนะ นี่นายทำเป็นว่าป่วยสิ โอ้เข้าใจแล้ว โอ้ยปวดท้องจังเลย ความแข็งแกร่งของฉันหายไปไหน เห็นไหมนายนี่อาการหนักเลย ก็ตามนั้น แต่ฉันสงสัยในตัวเธอจริงๆนะ มันเจ็บอะต้องวัดอุณหภูมิสักหน่อย ใช่ เธอไปแล้ว เธอเป็นอัจฉริยะ เอาภาระของฉันมาเร็วเข้า มันอยู่นี่ เอาไปสิ นี่มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของฉัน ดูให้ดีๆสิ เจ๊ ฉันแพ้แมวออกไปนะ ฉันขอโทษ ฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ เพื่อนรักของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ยแม่จ๋า เมื่อกี้มันคืออะไร ฉันเห็นแมว หยุดนะ ผู้บุกรุกไปไหนแล้ว ฉันได้รูปเธอมา เธอเสร็จแน่ รองเท้าของตำรวจต้องสะอาดพอๆกับชื่อเสียง โอ้แล้วใครมาอีก แล้วกลิ่นน้ำมันจากไหนกันเนี่ย เธอแค่คิดไปเองนะ อะไรในกระเป๋าของเธอ แสดงให้ฉันดู ในนี้เหรอ ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้ว
Cool.
ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้น อยากกินพิซซ่าไหม งั้นก็เอามานี่ ฉันต้องตรวจสอบดู ว้าว กลิ่นหอมยั่วยวน ฉันหิวแล้วล่ะ นี่มันอร่อยสุดๆ ส่วนฉันจะคลานเข้าไป ต้องรออีกนานแค่ไหนอะ
What?
โอ้ ฉันได้ยินเสียงใครบางคน สวัสดีฉันเอง จำได้ไหม โอ้เจ๋ง แต่ว่าหัวฉันติดอะ เป็นไง ขอบคุณ เอาสัตว์เลี้ยงมาให้ฉันด้วยใช่ไหม
Okay.
แน่นอน รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง เอาไปเลย ไข่งั้นเหรอ เธอพาอะไรมาอีกแล้วเนี่ย นั่นไข่ไก่ของนายไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผู้บุกรุกคนนั้นทำให้ฉันนึกถึงใครบางคน เด็กส่งของไง ผู้บุกรุกบุกเข้ามาแล้ว ต้องใส่รองเท้าก่อน อ๋อเธอมาแล้ว ต้องรีบซ่อนไข่อะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันได้ยินเสียงดัง เธอผ่านเข้ามาได้ยังไง ทั้งหมดน่าสงสัยจริงๆ แต่ว่าฉันไม่เห็นสัตว์ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ งั้นก็มาดูได้ค่ะ พิซซ่าอีกถาดนั่นเหรอ มันว่างเปล่า อะไรอยู่ข้างใต้ หมวกของฉัน เธอหัวเราะอะไร ออกไปจากที่นี่เลย ทำเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นไปได้ เงียบๆนะลูกเจี๊ยบนั่งอยู่ในเปลือกไข่ไปก่อน ฉันเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องตรวจสอบเดี๋ยวนี้ หันกลับมาสิพ่อหนุ่ม ลูกเจี๊ยบเหรอ ไม่มีทาง
Really?
นี่มันน่ารักจังเลย
Cool.
เดี๋ยวก่อนนะ นายคิดจะหลอกฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางได้ผล ผมขอโทษ ไม่นะ ปล่อยผมออกไป ฝันไปเถอะ แล้วฉันจะทำยังไงกับลูกเจี๊ยบดีนะ มีไอเดียแล้ว ต้องเอาขนมปังมา ใช่ แล้วก็เอาให้พวกมันกิน นี่ไงรับนะเด็กดีของฉัน ดูสิมันน่ารักแค่ไหน น่ารักจริงๆ โตเร็วๆนะ มอบตัวได้แล้วอาชญากร โอ้หนุ่มนี่คือใครกัน สวัสดีได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว งั้นก็มาดูกันว่ามีอะไรอยู่บ้าง
Okay.
โอ้ ไก่ KFC ได้เวลากินแล้ว แล้วในนี้มีอะไรล่ะ แน่นอนดูสิ ฉันรู้สึกหิวจังเลยแมคโดนัลล์อยากกินมาก แล้วนี่อะไร หยุดก่อนนี่อาหารสำหรับเธอ กินให้อร่อยนะ โอ้จริงเหรอ ขอบคุณนะ กินให้อร่อยเลยครับมาดาม ทุกอย่างจากเชฟ งั้นก็มาเริ่มจากตรงไหนดี อันนี้ดีกว่า แผนได้ผล ได้เวลาวิ่งแล้ว ขาน่ากินจังเลย
What?
แต่ว่าอะไร หนวดของเชฟงั้นเหรอ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย แต่ฉันจะกินไก่ก่อน ตื่นได้แล้วโรเบิร์ตมากินข้าวกัน เกิดอะไรขึ้นนะฉันไม่เรียกเชฟมานะ ให้ตายจำฉันไม่ได้เหรอ โอ๊ยเป็นไงล่ะ เอ็มมาเย่ฉันรอเธอมาตลอดเลย ครั้งนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีดูนะแทน นี่คือเพื่อนรักของนาย เธอพลาดอีกแล้วมันไม่ใช่กระต่าย จับได้แล้วเธอไม่สามารถเข้ามาในคุกพร้อมกับสัตว์ได้นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอซ่อนกระต่ายไว้ที่ไหน ยังไงฉันต้องหามันให้เจอ คอยดู ลองหาดูสิเธอจำได้ไหมล่ะ หยุดนะ เธอไม่สามารถหลอกฉันได้ง่ายๆหรอก อ่าฮะ ไม่เป็นไรฉันรู้ว่ามันอยู่ในนั้น อะไรกันเนี่ยฉันเพิ่งเห็นมันอยู่ในนี้เนี่ยเองไม่มีทางหายไปไหน เฮ้ยเราออกมาได้แล้วเรารอดแล้วเพื่อน แกเก่งมากมานี่แหละเจ้าตัวน้อยได้เวลาเผ่นกันแล้ว อร่อยจังเลย โอ้สวัสดีคุณมาหาใครคะ ฉันเป็นภรรยาของนักโทษโอ้หน้าคุณสกปรกนะ จริงด้วยขอบคุณค่ะโอ้มีเจ้าตัวเล็กมาด้วยงั้นเหรอ แล้วนี่คือรูปถ่ายกับสามีงั้นเหรอ น่ารักจังเลยทั้งสองคนฉันเพิ่งคลอดลูกและพ่อยังไม่เห็นหน้าลูกเลยน่าสงสารจังเข้าไปได้ค่ะฉันให้ผ่าน ยูฮู ในนี้มันน่าเบื่อมาก มันมีใครให้เล่นด้วยฉันชนะ เย้แต่ว่า ฉันเล่นกับใครเนี่ย ใครมากัน ไงโรเบิร์ตฉันมีข่าวดีมาบอกฉันเองเอมม่า โอ้ในที่สุด ดูให้ดีๆนะนี่คือสัตว์เลี้ยงของนายใช่ไหม น่ารักจังเลย โอ้ใช่แล้วสวัสดีเพื่อนรักของฉันฉันคิดถึงแกมากๆเลยเราได้กลับมาพบกันอีกแล้วและจะไม่มีใครพรากเราจากกันได้อีก อ๋องั้นก็เยี่ยมหลังกันของฉันล่ะนี่โรเบิร์ต ฉันมีของขวัญสำหรับเด็กน้อยด้วย อ๋อเธอหลอกฉันอีกแล้วหยุดนะจะไปไหน ไม่อย่าลงโทษฉัน ไม่ต้องร้องไห้ เธอจะได้ไปหาเพื่อนใหม่ของเธอ อะไรกันไม่เอานะ โอ้เย่ฉันจับคนร้ายได้แล้ว ตอนนี้มันสนุกมากฉันรักงานของตัวเอง ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่นะ ไม่ต้องเศร้านะเอมม่าที่นี่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งสนุก วันนี้โชคดีมากคนร้ายทุกคนถูกจับหมดแล้วฉันต้องได้เลื่อนตำแหน่งแน่ๆ เธอชอบวิดีโอเจ๋งๆและสนุกแบบนี้ไหม ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราด้วยนะ เราชอบเรื่องสนุกและเสียงหัวเราะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย